เข้าข้างตัวเองเนี่ยฮะก็เรายังคุยกันไม่จบใช่ไหมคนดู ไอ้บักมนุษย์เข้าข้างตัวเองนั่นน่ะใช่ป่ะคุยกันจบยังวะฮะพี่น้อง ไหนเหลาเลย เราคุยกันจบยัง ไอ้บักมนุษย์ ไอ้บักมนุษย์สูงกลางโลกนั่นน่ะฮะ ไอ้เฮียกูโคตรงงเลยจริงๆคือเป็นคนเปิด story มาเองแท้ๆ กูละเหลือเสือกูละเหลือเสือ พี่ไม่จบก็ต่อเหอะ <laughs> ไม่มันในนี่เว้ยคือมันแบบคือผมงงจริงๆนะว่าเขาเป็นคนพาดพิงประเทศอื่นเองนะคือเขาแบบเขาไม่รู้จริงๆเหรอว่าแบบ การที่พาดพิงประเทศอื่นมันไม่ดีอ่ะคือเขาไม่รู้จริงๆเหรออันนี้ผมอยากรู้อ่ะฮะคือไม่รู้จริงเหรอหรือว่าแกล้งบ้าวะฮะ เย็ดลู่ อันนี้ผมอยากรู้
หาบีซีกับกากินังมาหาหน้าสภาค่ะ
หรือว่ากูเป็นประสาทไปเองวะฮะคนดู กูประสาทไปเองใช่ไหมฮะ เออกูอาจจะประสาทไปเองก็ได้เนาะเออกูอาจจะแบบกูอาจจะผิดเองจริงอะเนาะที่ไปคุยกับคนที่ไม่เข้าใจเหี้ยอะไรเลยอะ ดิ้นไปเลยดิ้นไปเลยโดนไฟลวกไปเลยโดนไฟลวกไปเลย ดิ้นไปเลยดิ้นไปเลยดิ้นให้เหมือนหนอนโดนน้ำร้อนลวกนะอีสัตว์เอ้ย ดิ้นไปเลยน้ำร้อนลวกเหรอดิ้นไปเลยไม่เคหรอก ไม่เคหรอกถู บักผีปอบ แม่งเปิด story กับกูเองคือกูไป คุยเรื่องนู้นเรื่องที่นู่นมาพาดพิงที่นี่ อะไรวะน่ะ แล้วก็มาถามอีกว่ากูไปถามตำรวจที่ report มันทำไมกูก็ถามทุกคนไอ้เหี้ยกูเดินไปบอกเขาว่าล่ะ ไม่ดูกูจริงปะเนี่ยคือมาย้อนดูกูก็จับใจความให้ได้ดิว่ากูถามทุกคนกูไม่ได้กูเดินไปเรียกตำรวจทุกคนเลย จริงไหมกูบอกว่าตำรวจมีใครรู้จักบ้างมีใครคุ้นเคยบ้างกูไม่ได้บอกนี่ว่าเฮ้ยตำรวจคนที่มีปัญหากับ นายก๊อตจิ มาคุยกันหน่อย กูเรียกทุกคนน่ะ ค่อยผิดอะไรอ่ะ แล้วมึงถ้าเกิดว่ามึงไม่พาดพิงเซิร์ฟกู กูจะไปยุ่งกับมึงทำไม บักห่าผีปอบมึงไม่ เฮ้ยตังหมดไอ้หนุ่ม โอนตังให้ขอเงินสดได้ไหม ฮัลโหล my friend I'm friendly Hello my friend
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
I'm friendly ขอ200ได้ไหมเดี๋ยวโอนตังให้
กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋า133เองเลขอะไร
เออไม่เป็นไรครับ
โอ้ขอบคุณมากครับโอ้โหน้ำใจหาได้ยากยิ่งในเมืองนี้
ข้างในเขาคืออะไรอ่ะติดต่ออะไรอ่ะ
เจริญอ่ะเจริญเถอะ โหอยู่ยากนะจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ผมไม่ได้กลัวส้นตีนนะแต่อยู่ยากนะ ไม่คืออันนี้เว้ยคือผมมาเป็น เขาดังเลยด้วยเบลไม่คือผมไม่นี่เว้ยผมไปเรียกตำรวจทุกคนเลยที่รู้จักแล้วก็อยู่ในช่วงที่ ไอ้นั่นอยู่เว้ย แล้วก็มาบอกมาบิ้วแบบโอ้โห คือยังไม่รู้ตัวเองเหรอ คือคุณ ผมไปช่วยพี่แกคุยกับคุณเรื่องที่นู่นแต่คุณเป็นคนเปิดประเด็นเรื่องที่นี่ผมก็เอาเรื่องมาถามที่นี่ดิแล้วมาถามแล้วมางงอะไรอ่ะมางงอะไรว่าแบบไม่เข้าใจว่าจะแบบ จะเอามาถามที่นี่ทำไมเอ้าก็มึงเปิดประเด็นมามึงเปิดประเด็นมาแบบผีปอบไอ้เหี้ย มึงเป็นคนเปิดประเด็นมากูพูดแบบนี้แบบในหนังเลยแล้วกันมึงเปิดประเด็นมาแล้วมึงพูดกับกู มึงพูดพาดพิงเมืองน้องกู มึงพาดพิงเซิร์ฟน้องกูกูก็ต้องมา สืบต่อว่ามันไม่ยอมรับผลตัดสินนะ
น้ำมาแล้วค่ะ
เอา
ครับนะ
เดี๋ยวอันนี้เวลาเฮ้ยมึงเช็คเวลาเด้ไอ้กากีนังกับบิซิเลียนอะ เหลือถึงวันไหน
วันที่5ไง
วันที่5
5หมดเลย5 ตุลา
โอเค แก้เลยว่า จบแล้วให้มันใส่ชุดได้เลย
เพราะมันถามกูอยู่ว่าผม
ว่าไง
แต่ว่ายังสนุกกับประชาชนขออีกนิดนึงถึงกำหนดได้มุ้ย
ฮะ
คะ
ให้เข้ามาได้เลยใช่ไหม BC อะไรพวกนี้
แล้วนี่ได้รถคืนเลยไหมครับนะ
ได้รถคืนเลย เดี๋ยวจัดการให้เลย โอเคนะ
โอเคครับตามนั้นเลยครับนะ
โอเคไปฝากไปบอกไอ้นี่ด้วยแล้วก็ไปดูไอ้เจสกาเลตไปดูรายชื่อที่โดนปลดออกไปเอากลับเข้ามาให้หมดเลย คืนบัตรแก๊งด้วยนะคืนบัตรแก๊งด้วย
เวสลีย์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่คืนให้หมดเลย
โอเคครับ
สวัสดีพี่ชี่ครับ ขอเล่นเป็นไหมเนี่ย ไม่ผมงง คือกูงงจริงว่าคือ กู ไม่ได้เป็นคนเริ่ม
ปลดใช่ไหมคะจะได้
แต่มึง
นะครับ กุญแจแดงนี่คือต้องตีใหม่เองหรือว่าน้าจะคืน
เดี๋ยวเอาวัดคอยคืนไปเอาวัดคอยไปคืนเอ้ยมันคืนได้ไหมกุญแจแดงอ่ะไหนลองดูดิ
มันลากใส่ตัวไม่ได้นะ
ลากใส่ตัวไม่ได้เหรอ
ใช่ครับ
ลองถามเนี่ยถามตำรวจให้หน่อยว่าตำรวจลากได้ไหมถามแครอทดู
ได้ไม่ใช่เหรอครับ กุญแจแดงมันได้
ไม่เพราะว่าผมเคยเปิดสภาแกล้งดึงไปก่อนหน้านู้นนานละ
อ๋อ
ใส่ตัวไม่ได้
ลองดึงกุญแจแดงลองใส่ตัวให้เขาดูให้หน่อยแครอท
ครับไหนของคนไหนอ่ะ
โชคก็ได้
โชคก็ได้ไอเนี่ยไอหมวกแดงๆบ้ากามบ้ากามเนี่ย
เอ้าผมไม่ได้บ้ากาม
แล้วดึงจากใครไป
ดึงจากพี่ก็ได้มา พี่มีกุญแจแดงไหม
มันดึงได้
อุ๊ยไม่มีฉันไม่มีกุญแจแดง
มึงให้กูมาหมดละ
มึงอย่าจับผิดนะอย่าจับผิดนั่นไข่พี่
อาหารลองใส่ตัวผม
กุญแจมันเรียวๆ
ไม่ได้กุญแจแดงดึงไม่ได้
ดึงไม่ได้ก็เอาเหรียญวอตคอยให้เขาไปนับว่ามีกี่คน ที่เรายึดกุญแจแดงมากี่อันก็ให้วอตคอยตามจำนวนไป
มันอยู่ที่ BC อยู่ที่ออโรราออโรราไม่อยู่
ไอ้บอสขึ้นคนคนแรกใช่ไหมมึงอ่ะ27ใช่ไหม
งั้นกุญแจแดงเดี๋ยวค่อยมาเอา
28
เดี๋ยวค่อยมาเอาวอตคอยไปเปลี่ยนชุดก่อนไป
มึงอะอย่าหลอน
เอาบัตรแก๊งคืนให้เขาก่อน
27 28 29อ่ะ
ไปเปลี่ยนชุด ไอ้ขวัญจุยไป คืนสภาพแล้วไปเปลี่ยนชุดแล้วก็บอกให้มาทยอยเอาของคืนได้แล้วไป
ทั้งสามแก๊งเลยใช่ไหมคะ
ต้องกลับไปเป็นนางฟ้าใช่ไหมนะ
กากีนังอยู่ที่เจ๊
มึงเอาอะไรมึงเอาส้นตีนส่วนไหนมาคิด
อยู่
โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่ทะเลาะกับสมองไปแป๊บหนึ่ง airdrop แก๊งเจอโอเวอร์ เจอด้วย ไม่คือผมอะไม่เข้าใจว่า มึงน่ะสิคนเริ่มคือมึงคือคุยกันปกติมึงอะเป็นคนเริ่มพาดพิงมาก่อนกูถึงต้องมา ทำเรื่องสืบที่นี่จริงปะล่ะ เออ เจ็ดเค กูเข้าใจผิดป่าววะคนดูอันนี้ถามจริงๆนะเข้าใจผิดหรือเปล่าแล้วคือโอเคผมก็ได้รับมาว่าแบบพี่แบบ เหมือนแบบเขาพูด เชื้อเชิญชักจูงให้พี่โดนจวกไส้นะ กูก็โอเคอ่ะไหนๆก็ไหนๆไปลองย้อนดูพอกูฟังเสร็จปุ๊บ ไปไปไปเถอะ กูไม่เล่นกับมึงหรอกนะวอลแชทไอ้เหี้ย จริงๆ กูไม่เล่นหรอก กูไม่เล่นหรอกจริงๆอ่ะวอลแชทอ่ะ ไร้สาระไอ้เหี้ย สตรีมเมอร์ควรใช้หัวครับใช้หัว เมื่อก่อนผมใช้อารมณ์นะเมื่อก่อนผมใช้อารมณ์แบบหนักมากเลยไม่ฟังใครเลยแต่เดี๋ยวนี้ควรใช้หัว สักหน่อยหนึ่งก็ยังดี ไอ้เหี้ยใช้หัวนิดนึงไม่ใช่ว่ามีคอม ไม่ใช่ว่ามีคอมที่สามารถเล่นได้แล้วก็ยิง stream ได้แล้วมึงจะเป็นสตรีมเมอร์ไม่ใช่นะอย่าเข้าใจผิด อย่าเข้าใจผิดนะครับ แค่มีคอมก็เป็นสตรีมเมอร์ ไอหลานคนเล็กกูน้องคนเล็กกูอย่างนี้ก็เป็นสตรีมเมอร์ได้นะเพราะแม่งมีคอมคอมแม่งแรงด้วย3080 Ti อ่ะ กูตัวเท่าเอวกูอ่ะ3080 Ti อ่ะก็เป็นสตรีมเมอร์ได้ อย่าเข้าใจผิดนะ สตรีมเมอร์ที่ดีสตรีมเมอร์มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นเว้ยความสามารถอ่ะ ความสามารถอ่ะ มีหรือเปล่า ฮะ หรือว่าความสามารถคือพระเอกอะแม่งเอ้ยกูปวดหัว อยากเป็นพระเอกเดี๋ยวก็โดนเขกปกๆหรอกโอ้ แล้วมันก็มีอีกเรื่องนึงมันมีอีกเรื่องนึงที่ ข้อมูลนะผมมีข้อมูลเยอะครับผมมีข้อมูลเยอะอยู่ที่เนี่ย แล้วก็สังเกตง่ายๆเลยนะ ผมจะบอกคนดูเลย
เจแดงอ่ะยึดแล้วไม่เคยคืน
ผมจะบอกคนดูให้เลยแล้วกันว่าแบบ
มังกรดูไว้ตอนที่เขายึด
คือสงสัยเยอะใช่ไหมไม่เคยผิดใช่ไหมก็ลองดูเองแล้วกันคนดู คิดตามแล้วไปย้อนดูเองแล้วกันว่า
ไม่มีบัตรแก๊งอ่ะ
เปอร์เซ็นต์ที่คนคนหนึ่งจะขับตรงพุ่งไปตรงจุด ที่แบบมีสตรีมเมอร์ตัวใหญ่อยู่อะ
พ้นสภาพชั่วคราว
ตลอดเวลามันเป็นไปได้เหรอโดยที่ไม่มีการโทรศัพท์อะไรเลย โดยที่ไม่มีการโทรศัพท์เหี้ยอะไรเลย
ตอนดูไว้เราคืนปะวะ
กูอะขี้เกียจจะพูดไอ้ห่า
แต่เป็นคนตัวคน
แหมจะให้
ตอนดูไว้อะ
จะไปบิ้วแชทมาตีกูขอโทษเถอะไอสัตว์ตีนหนักกว่านี้กูก็รับมาแล้วกูเจ็บมาเยอะ กูเจ็บมาเยอะไม่คอรมือครนามือกูหรอกนะ เจ็บมาเยอะ ตรงเลยเจอใครเสร็จปุ๊บตรงไปตรงไปตรงไปมึงคิดว่ากูไม่ได้รับรายงานเหรอกูรับรู้ทุกเรื่องแต่กูไม่อยากจะไปยุ่ง กูไม่อยากจะไปยุ่งแต่ที่กูไปยุ่งนั่นคือพี่กูก็ปวดหัว แล้วกูก็ไม่อยากจะไปประหัตประหารใครบัดซบ ริอาจจะเอาแชทมาตีกู ริอาจจะเอาแชทมาตีกูไม่ขนามือกูล็อกไอสัตว์ไอสองเมื่อก่อนกูโดนหนักกว่านี้เยอะ กูมีทั้งประสบการณ์และประสบการณ์เว้ยโทษทีของมันแรงว่ะ ไอ้เหี้ย บิ้วไปเหอะบิ้วไปเหอะผมไม่เล่นผมไม่เสียเวลาเล่นด้วยไร้สาระมันไร้สาระไอ้เหี้ยคือมึงแบบ ถามก่อน ถามจริงเหอะมีคอมนี่ไม่ใช่ว่าเป็นสตรีมเมอร์ได้นะมันต้องมีมากกว่านั้น
ถ้าตกลงกุญแจแดงนี่เราจะต้องคืนจริงเหรอ
แม่งคอม stream อยู่ๆแบบมีคอมแต่ปุ๊บ stream กูเป็นสตรีมเมอร์ มันก็เป็นกันได้ทั้งโลกแล้วครับผม โอ้ อะไรมึงจะเอาอะไร
ก็กุญแจแดงนี่เราต้องคืนเขาจริง
ทำไมอ่ะ
ปกติเราไม่คืนถ้าเรายึดแล้ว
เอาไม่คืนก็ไม่คืนเนี่ยบอกเขาเลย ถ้าเกิดว่าปกติเราไม่คืนก็บอกเขาไปเลยว่าไม่คืน
ปกติเราไม่เคยคืนใครอยู่แล้ว
มึงก็ไปบอกเขาสิมึงก็บอกกูทำไมล่ะเออ ปวดหัวไหม มันเป็นเหมือนแบบไอ้นี่เว้ยเหมือนแบบเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนตื่นมาเสร็จปุ๊บมีขี้มูกแข็งอยู่ในจมูกอ่ะเหมือนเป็นหวัดแล้วมีขี้มูกแข็งอยู่ในจมูกแล้วก็แค่แคะทิ้งไปเฉย <laughs> แค่นั้น ไม่ได้สะดุ้งสะเทือนกูเลยไอ้เหี้ย แหมจะมาบิ้วคนมา จะมาบิ้วแชทมาตีกูโอ้โห ขอโทษนะ ดูไว้ซะเนี่ยช่องแชท คนที่ดูกูประจำอ่ะเขาไม่มีพฤติกรรมอย่างนี้เลย เวลากูโดนด่าแม่งหัวเราะ เวลากูโดนด่าแม่งหัวเราะใส่กูด้วย โอ้ ทำผิดอะรู้จักหัดยอมรับบ้าง อุ้ยบักผีปอบ เราอะเป็นคนอะทำผิดอะ เรายอมรับเราแก้ไขคนเขาเอ็นดูคนเขาแบบเอ้ย แม่ง ช่างมันเถอะเขาจะมองข้ามไปแต่ถ้าเกิดทำผิดไม่ยอมรับต้องมาให้นั่งเปิดนู่นเปิดนี่เปิดนู่นเปิดนี่อ่ะคนเขาจำไม่ลืมเว้ยคนเขาจะจำไม่ลืมไอ้เหี้ย กูโดนเป็นประจำช่องแชทกูหัวเราะชอบ พี่สวนแม่งโดนด่าแล้วว่าหัวเราะคิกคักคิกคักไอ้เหี้ย นั่งแอคนั่งอักกันไอ้สัตว์ นั่งชิวนั่งกวนส้นตีนกูตลอดเวลาช่องแชทกูอ่ะ
ไม่มันมีให้ไปแล้วด้วย
ไม่มีใครเข้าไปด่าใครหรอก จริงไหมล่ะ และแชทกูแม่งก็กวนส้นตีนกูเวลากูโดนด่าก็ชอบชอบชิวชิว แต่ช่องแชทผมก็ไม่เคยด่าผมนะก็ไม่เคยด่าผมนะ
ไม่
เพราะช่วงนี้ผมก็รู้สึกว่าผมใจเย็นขึ้นแล้วก็สอนไปเยอะขอบคุณ
ผมให้สกาเลต
resub ที่3ครับเบิร์ดคิด ใครบอกนะพูดอีสานไม่ได้คือผมมีพี่เลี้ยงเมื่อก่อนพี่เลี้ยงผมเป็น
คนที่27 ให้
ใช้คำพูดพวกนี้บ่อยมากใช้คำพูดพวกนี้บ่อยมากผมก็เลยติดมาใช้แต่ผมก็พูดได้แค่นี้แหละแต่ผมไม่รู้หรอกมันคืออะไร <laughs> ไอ้เหี้ย ใช้แค่ entertain กันเอง นี่ผม แม่งเฮียนี่กูเกรงใจพี่อาร์ตนะ กูโทรไปขอเขาได้ไหมเนี่ยว่าพี่ผมแบบเล่าให้แชทฟังได้ไหมสักนิดนึงได้ไหม เล่าให้แชทฟังสักนิดนึงได้ไหมแชทจะได้แบบ เฮ้ย มันอย่างนี้เลยเหรอไอเวนเอ้ยขอบคุณ supporter จากโจด้วยครับขอบคุณมากครับผมยินดีต้อนรับนะครับผม สักนิดหนึ่งนะได้ไหม แม่ง
เดี๋ยวตอนนี้สล็อตกากีนางไปถึง28ป่ะ
ขอสักนิดนึงได้ไหมแบบโทรไปแบบอยากโทรไปพี่มึงขอแซะนิดนึงได้ไหม ขอนิดนึงขอนิดนึงแบบเอ้ย คือทำอ่ะคือพยายามจะบอกเขาแล้วนะ ว่าแบบทำผิดอ่ะ ยังไม่รู้ตัวเองว่าผิดเลย
เจ๊ต้องบวกไป290แล้วก็สล็อตที่28อีก280
ฮ่อ
ก็เจ๊เป็นคนลงชื่อเจ๊จำไม่ได้เลย ต้องสล็อต29อ่ะ
เฮ้ย ไม่คุ้มนะพี่คืออะไรวะไม่คุ้มคืออะไรไม่คุ้มวะ
ให้เจ๊ไปแล้ว
เฮ้ย หมอ
BC ครับ BC มี BC อยู่ไหม BC มันนี่หน่อยครับเดี๋ยวผมจะแจ้งทีเดียวเลย BC กับกากินนะครับเดี๋ยว
แบบคันปากเอางี้แล้วกัน ผมคิดว่าน่าจะพี่แกน่าจะโอเคกับคำอ่ะผมอาจจะไม่เล่าตรงๆแล้วกัน แต่พี่แกน่าจะไม่อะไรหรอกพี่แกน่าจะไม่อะไรหรอกคือ
ที่31
ผมก็จะพูดไปว่าเป็น player ก็คือส่วน player ครับเป็น player
31
เป็น player ไม่ใช่แอดมินนะ เป็น player ไม่ได้แอดมินนะและเป็น player ธรรมดาไม่ได้เป็นเจ้าของเซิร์ฟด้วยพูดไปแค่นี้ <laughs> พูดแค่นี้แหละคันปากหยุมหยิมหยุมหยิมเว้ย
ก็คือตีเป็นเหรียญละ40,000
ที่เหลือไปคิดเอาเอง ไปคิดเอาเอง
แล้วก็33 34
น้าวดีครับ
สวัสดีชิก
เป็นเหรียญแล้วเป็นปกตินะครับ
โอ้โหสักเกลื่อนมาเหรอ
<laughs> รถมันล้มก็เลยสักทับมันซะเลย
อ๋อเป็นไงวันนี้ทำอะไรเนี่ย
วันนี้สิมาหาลุงแม็กมายืนคุย
ลุงแม็กคุยกับผู้หญิงไม่ได้แล้วก็อยู่อีกประเทศนึง อ๋อแม็กเชลใช่ไหมนึกว่าแม็กโดนัล
ใช่
อย่าเดินมาใกล้พี่ดิพี่หัวแตก
แม็กชิล
ถอยไปก่อน
แม็กชิล
โอเคโอเค
บอก
ขอโทษพูดเฉยๆผมพูดเฉยๆไม่รู้ว่ามีอะไร ขอบคุณ500ดวงครับ
กระเป๋า221ครับ
เดี๋ยวนะมันต้องจดชื่อด้วย
ไม่เจต้องไม่ให้ทีละใบอ่ะ
ขอบคุณ supporter จาก JB ครับผม มึงไม่ต้องพูดมากคนดูพวกมึงนั่นแหละพวกมึงนั่นแหละที่ส่งแต่ละอย่างให้กู มึงหรือมึงจะเถียงฮะในเพจกูเนี่ยไอสัตว์นึกว่าศูนย์บรรเทาทุกข์ผีนะครับดูอันนี้ครับนะเช็คอันนี้ครับนะอย่างงูนะอย่างนี้กูไม่ต้องทำเชี่ยอะไรเลย ไม่ต้องไปนั่งคุยกับใครด้วยกูก็แค่อ๋ออย่างนี้เหรออ๋ออย่างนี้เหรออ๋ออย่างนี้เหรอหลังๆกูไม่อ่านแม่งแล้วไอ้เหี้ย กูเหนื่อย ลง stream เสร็จปุ๊บก็เหนื่อยแล้วไอ้เหี้ยต้องมานั่งเจอเสร็จปุ๊บ ขออภัยขออภัยจริงๆขออภัยกับคนที่แบบทักมาเพื่อจะขอคำปรึกษา รบกวนช่วย supporter แล้วก็เดี๋ยวไปคุยกันใน Discord เพราะผมไม่สามารถที่จะพิมพ์ไปได้คือผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมเป็นคนที่พิมพ์ไม่เร็ว ผมพิมพ์ไม่เร็วแต่ผมชักว่าวเร็วมากนะเข้าใจกันหน่อยคือผมแบบ ผมไม่ได้พิมพ์เร็วอ่ะคือผมเน้นชักว่าวอ่ะ เข้าใจปะ เข้าใจใช่ไหม ขอดาว100ดวงครับ สิ้นเดือนนี้ครับสิ้นเดือนนี้ครับผม ไม่ต้องไปนั่งหาไร้สาระไอ้เหี้ยแป๊บหนึ่งส่งมาละแป๊บหนึ่งส่งมาละส่ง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 มา งั้นชักต่อไปฉันก็พูดเล่นไปงั้นแหละเธอให้มันพูดให้มันสนุก ขอบดาว200ดวงครับ ไม่นี่คือมันไม่ใช่ว่าแบบ มันไม่ใช่ว่าผมอาจจะ อะไร
สล็อตที่35
หนูมึงไอ้เหี้ย อ๋อว่าไงว่าไง
บังคับใช้เลยใช่ไหมครับนะ
อะไร
เปิดได้เลยใช่ไหมครับ
โหไอ้เหี้ย กูบอกมึงว่าจบแหลงเสร็จปุ๊บขึ้นเป็น35แล้วมึงมาถามทำส้นตีนอะไรกูบอกมึงแล้วอยู่แต่กับหญิงอยู่แต่กับหญิงไอ้สารยำเฮ้ย
ไม่ครับนะผมจะเรียกแกงเขามาอธิบายครับเรื่องสล็อตที่3 x กับ32ผมจะได้ส่ง
3 เอกกับ32เป็นเงินสด
ใช่ครับแต่เขาสามารถเลือกเป็นเหรียญได้ใช่ไหมครับนะ
ฮะมึงคิดว่ากูให้เป็นเงินสดแล้วใครเขาจะเลือกเป็นเหรียญวะไอ้ควายในเมื่อเป็นเหรียญมันแพงกว่ามึงโง่ปะเนี่ย
นี่มาเอาแลมโบครับ
เผื่อเขาจะแบบเรียกอะไร
แล้วแต่มึงเหอะเฮียไม่มีใครเขาโง่เหมือนมึงหรอกไอ้ควาย
นะเขาได้กันพูดเดี๋ยวผมให้ตัวแทนแข้งมาคุย
เออ